เมนูนี้คือ
ปลากระพงนึ่งน้ำมะนาว
ปลากระพงนึ่งน้ำมะนาว
อันนี้ปลากระพงจะไซส์โลกว่าครับ
อืม อ่าขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ครับผม
อันนี้เวลาเสิร์ฟจุดไฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปจุดที่โต๊ะครับ
ค่ะ
จะไซส์ประมาณโลสองโลโลหนึ่งโลสองครึ่งครับ น้ำหนักปลาของแต่ละตัว เพราะที่ร้านจะใช้ปลาใหญ่
อ่าขอเบอร์ที่ร้านหน่อยค่ะ
ครับ
ขอเบอร์ที่ร้านหน่อยค่ะ
ก็เป็นเบอร์ศูนย์เก้าสองสองสองแปดเก้าหกหกห้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้าน BB ครัวริมหาดล็อกห้าครับ
อืม อันนี้ถ้าจากถนนนี่เราอยู่ เบอร์อะไรคะ บี อาร์ อะไรคะ
อยู่กึ่งกลางระหว่างเสาไฟ บี อาร์ ที่สองกับสามครับ
บี อาร์ สองสามนะคะ
ครับผมอยู่ตรงกลางครับ
นี่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ